ครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่อง rudiment นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่นัก percussion จะต้องเรียนรู้ rudiment เนี่ยเปรียบเสมือนคำศัพท์
เหมือนว่าเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
เราจำเป็นต้องรู้ศัพท์แต่ละคำเมื่อนำศัพท์แต่ละคำมารวมกันก็จะได้เป็นประโยคอย่างนี้ครับ
ประโยคก็คือ1บทเพลงนับ rudiment
ก็เปรียบเทียบกับเหมือน rudiment rudiment ก็เหมือนคำศัพท์ โน้ตในแต่ละประโยคก็เหมือนบทเพลง
rudiment ที่เราควรจะต้องเรียนรู้สิ่งแรกก็คือ single stroke รัวคือการตีสลับมือ ซ้ายและขวาข้างละ1ครั้ง
ลองดูนะครับ
ครับ อย่างที่2 double stroke รัวก็คือการตี สลับมือข้างละ2ครั้ง
ข้างละสอง
ขวาและซ้าย อย่างที่3คือ triple stroke รัวจะคล้ายๆกับ double stroke ก็คือ เป็นข้างละ3ครั้งตีสลับมือข้างละ3ครั้ง ข้างซ้าย ต่อไปนะครับเมื่อเราได้ rudiment 3 rudiment นี้ก็คือเป็น paradiddle ครับเราจะจับเอา single stroke เนี่ยกับ double stroke มารวมกันเริ่มเป็น
เป็น rudiment paradiddle
rudiment paradiddle
para ของฝรั่งหมายถึงการสลับมือ paradiddle หมายถึงการ double ก็คือตีซ้ำในมือเดิมอีก2ครั้ง paradiddle paradiddle อย่างนี้ครับ
เราอาจจะสลับโดยการเอา riddle para คือเริ่มจากเบิ้ลก่อนแล้วเป็นซิงเกิลอยู่ข้างหลังก็ได้หรือเราจะเป็น para paradiddle คือเริ่มมีซิงเกิลมา2ชุด
หรือเป็น
แล้วเป็น
paradiddle diddle อาจจะเป็นแบบ อย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง flam นะครับ flam คือการตีโน้ตลงไปพร้อมกันแต่ยกไม้ไม่เท่ากัน
ครับ แต่ ต่างระดับกัน นี่คือ flam
ไม้ที่ยกสูงอ่ะเป็นโน้ตหลักนะอันนี้ข้างขวาเป็นโน้ตหลักข้างขวาจะยกสูงส่วนข้างซ้ายเนี่ยจะยกต่ำเป็นโน้ตที่เสริมเข้ามา
อย่างนี้ข้างซ้ายคือโน้ตหลัก ครับ
แต่ฝึกหัด flam เนี่ยเราอาจจะเอา rudiment แรกๆที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมาใส่ลงไปก็ได้
สามารถพัฒนาไปใส่ในโน้ตต่างๆได้สมมุติว่าเป็นโน้ต accent ปกติคือโน้ตที่มีการเน้นอย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนโน้ต accent เป็น flam ได้
ใส่ flam เข้าไป
อย่างเงี้ย
หรือ paradiddle paradiddle ใส่ได้ไหมครับ
paradiddle ก็ได้ครับสมมุติเราใส่ flam ไปที่ตัวแรกของ paradiddle
ตัวแรกของ paradiddle นะครับ อันนี้ยังไม่ใส่
อันนี้ใส่
นี่ใส่ ลองเอาไปฝึกกันดูครับ